ไอ้ย่าช่วงนี้ไม่มียอดเลย ผู้จัดการก็บีบยอดจังแล้วทำพื้ดีวะ
โอ้ไฟท้าย LED ซะด้วย roll bar rack หลังคามาให้พร้อมสวยมากเลย โอ้ ล้อลมดำขอบ 18ไฟหน้ากระจังหน้า โอ้ สวยมากเลย ออปชั่นให้มาขนาดนี้
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
เปล่าน้องพี่อยากรู้ว่ารถคันนี้มันรุ่นไหนแค่นั้นเอง
อ๋อ รุ่นนี้เป็น Isuzu V-Cross 4 Wheel เครื่อง 3,000 ครับพี่ เดี๋ยวถ้าพี่สนใจผมอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ มาถึงด้านหน้านะครับ เป็นสัญลักษณ์ Isuzu นะครับ ตัวหนังสือโครเมียม ส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟวิ่งกลางวัน ด้านข้างครับ เป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วนะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อ สีกันเมทัลลิกนะครับกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีเตือนมุมอับนะครับ เป็นไฟแสดงโชว์ที่ปลายกระจกนะครับ มองข้างทั้งซ้ายขวา มาถึงมือเปิดนะครับ ของเรารุ่นนี้นะครับเป็นระบบ push start นะครับ เปิดปิดล็อกรถเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น ด้านท้ายนะครับจะเป็นท้ายไฟท้ายแบบ LED นะครับพร้อมกันชนท้ายแบบเข้ารูปและก็กะระยะ 4 จุดอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ แอบซ่อนเข้ารูปอยู่อย่างสวยงามนะครับ สะดวกสบายในการถอยจอดครับ มาถึงด้านในนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมเฟืองท้าย diff lock ไฟฟ้านะครับแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวา หน้าจอเป็นหน้าจอ 9 นิ้ว พร้อมระบบ Navigator ครับ เป็นยังไงครับพี่ รถของผมฟังก์ชันแน่นดีไหมครับ
เยี่ยมมากเลยครับน้องทั้งออปชั่นแล้วก็ดีไซน์ต่างๆเนี่ยพี่ถูกใจมากเลยครับ
ครับ ครับ
ไม่ทราบว่าพี่จะติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
ถ้าพี่สนใจนะครับก็ติดตามช่องทางเพจนะครับ Facebook Isuzu Suratthani นะครับหรือถ้าพี่จะจองนะครับ แนะนำว่าติดตามในไลฟ์สดครับ มีส่วนลดโปรโมชั่นดีๆแน่นอนครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับน้องเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพี่ไปจองนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ